มีท่วมแค่ตรงนี้ค่ะ แยกไปทิก้าคาเฟ่ นิดหน่อย มาได้อยู่ แต่ตอนออกเย็นนี้ยังไงไม่รู้นะ ตอนนี้น้ำจากหลังตลาดล้นมาหน้าสำนักงานแล้วค่ะ หลังตลาดล้นมาหน้าสำนักงาน ในสำนักงานเราก็ลึกนะคะ น้ำหลัง อันนี้หน้าสำนักงานค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นทะเลไปแล้วค่ะ หน้าสำนักงานเป็นทะเล ป้าป้าเด็กๆกลับบ้านกัน
เหมือนพี่เมื่อกี้ ตกเหมือนพี่เมื่อกี้
น้ำก็เยอะนะคะ
เชิญจับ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 
หน้าสำนักงานเป็น
อู้เลือดเลย
แม่น้ำไปแล้วครับ
เลย ครับผมวันนี้เรามาเล่นชายเลนเล่นน้ำจ้ะ
อะไรคะ มาใช้เปิดประตูให้
ตาไฟเปิดประตู
<laughs>
โอ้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  ออกแล้วนะคะ
อ้าวทำไมไม่พูดล่ะ
ท่วมขึ้นถังขยะแล้ว
ทำไมไม่พูดล่ะ
อืมเออ
เราจะไปได้ไหมนี่ ดูดูหลังตลาด
เดี๋ยวอ้อยเล็กเล็ก
ดูเส้นหลังตลาด
ฮะ
ว่ายน้ำด้วยนะ
เราเลี้ยวขึ้นไปทางนี้เราน่าจะไปได้นะ
ให้ได้
ดูน้ำตรงนี้ค่ะ เด็กๆดู
อย่ามาเล่นนะอย่ามาว่ายน้ำเล่นคิวคิว
มันเล่นชิวๆอะไรล่ะ
อยากย้ายอยากย้ายบ้านมาอยู่ทางนี้
เพื่อ
เอามาเล่นน้ำ
มันลึกไหม
ไม่ลึกสิ
ลึกดิตรงนี้ลึกนะลูกนี่หลังตลาดเนี่ยลึกเลยนะลูก
ถ้าลอยก็คือ
ถ้ามันเป็นน้ำ
แต่ที่เราจะไปนี่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเขาดูกัน อ่ะตรงนี้ยังได้อยู่ ด้านหน้าจะเป็นยังไงดูกัน น้ำเยอะอยู่นะนี่ เฮงเฮงจะสะอึกไหมนี่ เฮงเฮงจะสะอึกไหมนี่ นี่
อึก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 
ดูดูโอ้ยน้ำมันโอ้ยน้ำทำไมมันทะลักเยอะจังเลยอ่ะ
น้ำมาเอา บ้านมันน้ำท่วม บ้านน้ำท่วม ดังนั้นเราไปฉีดมาโอ้ย แม่อืม เขาเอามากั้นไว้เลย
เขามากั้นไว้เขาไม่ให้ไปนะลูกน้ำท่วมเลยนะเนี่ยอันนี้อันนี้ลึกเลยนะนี่ลึกเลยนะ
อืมมาแบบลึกเลยอ่ะ
อ่าโอเคเราก็มาได้
แต่อันนี้ไม่ลึกแล้ว
สบายมาก อันนี้เส้นกลางนะคะ
เด็กเอ้ยเด็กไว้
เส้นกลางที่เราจะไปถึงหน้าโลตัส
อะไร เอ้ ย ลำพยา
อันนี้อันนี้ตรงยูเทิร์นแยกธกส แยกธกสนะคะ ชิดเลนขวาหน่อยนึง น้ำหนึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะแม่พามาทำอะไรนะคะ
เล่นหนัก
แม่ทำอะไรนะ
หัวอะไรคือ
อะไร เล่นเล่นหนัก
แม่มาทำอะไรแม่พามาทำอะไรนะคะวันนี้
ชาเลนเล่นน้ำ
challenge เหรอ challenge น้ำตกเหรอ
ใช่ไหมอันนี้เปิดใหม่เหรอ
เปิดใหม่
ไป
หน้าตรงที่เรียนพิเศษเลย
ของ เรา
ก็ดีไม่ได้ไปไกล
อืม
ที่เราอยากได้
นี่ อันนี้ อันนี้เส้นหน้าโลตัส โอ้โห น้ำเยอะนะนี่นะ เดี๋ยวคอยดูตรงแยก
โอ้ยสายวะ
ทะเลเลย
อะไรจริง เลยของเรา ที่เราอยากได้ ทำได้ทุกคน เด็กเอ้ยเด็กอะไร
โอ้ย นี่ทำไมจอดแช่น้ำไว้อย่างนี้ล่ะคะ
วันของเรา
ดูซอยนี้
ที่เราอยากได
ก็รถสูบน้ำมาขวางไว้เลย
้
ลงไม่ได้อยู่แล้วนี่
ทุกคน เด็กเอ้ยเด็กเล็ก ที่เราอยากได้ หาย
ก็กระสอบทรายจะมาตั้งดูดูดูน้ำเต็มถนนเลย
ตาเหรอ
อะ เราก็กลับบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยรอดูอีกทีนึงว่าเราจะได้มาทำ challenge ไหมนะ
ยอมมีไรอย่าแม่บ้าน
ดูน้ำในบขส ในบขส
ที่ต้องช่วยกันดูแล
ในบขสเป็นทะเลไปเลยค่ะ เป็นแม่น้ำไปเลยค่ะ
ขอพาตอนนี้ ถ้าว่า เธอ ก่อน นี่ เรายึดมัน